สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับทาง Channel Thep911 Tech and Lifestyle นะครับ Channel ที่จะมาคุยเรื่อง iPhone ผลิตภัณฑ์ของ Apple นะครับ การกินการท่องเที่ยวและการช้อปปิ้งนะครับ วันนี้นะครับหลังจากที่unboxing นะครับ iPhone 13 14 Pro Max สีม่วงหรือสี Deep Purple ไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาถึง iPhone 14 Pro สีดำนะครับ ที่เอาสีดำแล้วก็เป็น 14 Pro มานะครับ เพื่อให้เปรียบเทียบสีแล้วก็ขนาดนะครับ ว่า 6.7 นิ้วกับ 6.7 นิ้วเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เดี๋ยวตามมาชมกันนะครับ สรุปนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อสีอะไรนะครับ ตัวทาง Apple ก็ยังให้สติกเกอร์สีขาวนะครับ สัญลักษณ์โลโก้ Apple มาเช่นกันนะครับ แล้วก็สายชาร์จ USB-C USB-C แล้วก็ Lightning นะครับ เดี๋ยวจะเทียบชัดๆนะครับกับสีม่วงนะครับ แล้วก็สีขาวนะครับ โอ้แต่สีดำมันเท่มากๆเลย อยากกลับมาใช้สีดำแล้ว เอาแล้วคราวนี้ถ้าเรามาเทียบกับ 11 Pro Max นะครับ โห ดำรอบนี้เท่มากๆเลย ก็ขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบนะครับสำหรับคนที่สนใจสีดำนะครับ เรียกได้ว่า โอ้โห เท่มากๆ ไม่ผิดหวังนะครับ สำหรับคนที่ ตัดสินใจใช้น้องมันม่วงคงต้องลังเลนะครับ เพราะดำมันเท่มากๆเลย ขอบคุณที่ติดตามคลิปจนจบนะครับ ใครมีความเห็น สามารถคอมเมนต์ด้านใต้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้าต่อไป สวัสดีครับ